ครับผมครับสวัสดีครับ ครับ พอดีวันนี้วันบรรยากาศดี ที่ควนมอญ ที่ภูสายไหม พี่น้องที่สนใจจะมาเที่ยว มาภูสายไหม นะครับ บรรยากาศสวย เย็นสบาย มองแล้ว มีทิวทัศน์นะครับมีพื้นป่าพื้นเขาครับมีภูเขาเรียงรายอยู่ที่ภูสายไหม หมอกสวยมากวันนี้หมอกสวยมากก็อยากจะให้ นักท่องเที่ยวนะครับได้รับ บรรยากาศ ที่นี้ ครับสำหรับที่นี้นะครับ ห่างจากพื้นที่ จังหวัดพัทลุง30 กิโล นะครับมาถึงป่านมวยจากป่านมวยนี่ก็13 กิโลนะครับเส้นทางเข้ามาที่ภูสายไหมนี่1 กิโลครับ มีถนนคอนกรีต ครับ สะดวกสบายนะครับเส้นทางปลอดภัยนะครับ อยากให้แฟนๆนักท่องเที่ยวเนี่ย มาชื่นชมบรรยากาศที่ภูสายไหมครับสนใจทักมาได้นะครับ ในเพจ
เพจภูสายไหมอะค่ะ
นะครับ เพจภูสายไหม
เพจจุดชมวิวภูสายไหม
นะครับอันคือ ถ้าที่สนใจจะมาพักจะมาเที่ยวนะครับ ทักมาได้นะครับ มาเที่ยวอีกพื้นที่นะครับโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกวังไทรไหมมีบรรยากาศสวยมาก สำหรับครอบครัวเนี่ยจะมาเล่นน้ำ มีทิวทัศน์น้ำไหลเรียงรายนะครับ มีพันปลาหวด มีสถานที่นะครับปัก ก้อนนะครับ มีที่ปัก นะครับ
อืม
มีห้องปักห้องน้ำนะครับสะดวกสบายอันสำหรับที่บรรยากาศของน้ำตกนะครับ นะครับ ครับโดยเฉพาะทีนี้นะครับอ่องปักนะครับภูสายไหมนี่มีอ่องปักอ่องคืนละ 1,000 นะครับ รอม่านเจ้า
ปักได้สองคน
นะครับ ปักได้สองคน ครับแล้วก็มี
ประมาณเจ้า
อ่องร่วมนะครับปักได้6 คนนะครับ รอม่านเจ้า
ช่องปั่น ช่องปั่นนา
2,500นะครับ 2,500นะครับราคาเป็นกันเองนะครับทีนี้บรรยากาศเป็นกันเองนะครับตามสบายมาพักแล้วไม่ต้องตึงเครียด ครับคือว่าเป็นธรรมชาติอยากให้ทุกคนได้มาพักที่ธรรมชาติครับทีนี้นะครับเรื่องของการเดินทางขึ้นมาภูสายไหมนี่คง มีที่ลานจอดรถ ที่ภูสายไหมอยู่แล้วถ้าต้องการขึ้นมาครับจำนวนที่พัก ก็มีรองรับไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะ บางที่ท่านต้องการ รถป่าขึ้นก็ขึ้นมาได้นะครับจำนวนได้ถึง 10 คัน อันสำหรับที่พัก นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะผู้มาพักเท่านั้นครับ แต่สำหรับผู้ที่จะมาชมมาเที่ยวบรรยากาศ ช่วงเช้าๆครับมีรถรับส่งครับจอดอยู่มีลานจอด อยู่ตารางนะครับ ติดต่อได้เบอร์โทรนะครับ 086 2678 203อันคือรถบริการประจำเส้นทาง นะครับติดต่อกับเบอร์กับผมได้นะครับอันสำหรับเบอร์ของภูสายไหมนะครับแล้วก็มีอีกเบอร์หนึ่ง 083 399 6933ครับอันคือเป็นเบอร์ของ ที่ปัก ภูสายไหมอันทางช่องเบอร์ นะครับ เส้นทางตรงนี้นะครับ ก็มีความ สะดวกนะครับถ้าใครขึ้นได้ก็คือเปิดโอกาสให้ขึ้นสำหรับคนที่พักตอนนั้น นะครับ ก็ แจ้งให้กับแฟนๆนะครับผู้นักท่องเที่ยวได้รับทราบนะครับ ว่านั่นคือความสะดวก นะครับในการ ขึ้นมาบนภูสายไหม นะครับ ยินดีนะครับยินดี ต้อนรับ ทุกท่านทุกคน สำหรับที่นี้นะครับ ก็ขึ้นมาแล้วบางท่านก็มี โอกาสดีนะครับ วันในเป็น วันที่สวยนะครับมันก็มี หลากหลายนะครับในการเปลี่ยนบรรยากาศมันอยู่ที่ฟ้า นะครับอยู่ที่ธรรมชาตินะครับวันไหนเรามาโดยพบธรรมชาติที่สวยงามก็เราก็ช่วยนะครับวันไหนที่เรามาไม่ช่วยครับมันขึ้นอยู่กับธรรมชาตินะครับทีนี้มีความเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยครั้งนะครับโดยเฉพาะหน้าฝน พบแสงอาทิตย์ยามเช้านะครับฟ้าที่ครามสีเหลือง มันก็ไล่ธรรมชาติ ก็อยากจะเชิญแฟนๆนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับมาชมธรรมชาติตาม ความสบายนะครับโดยที่เฉพาะภูสายไหม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ